ครับ
โอ้
อันนี้เขาก็ได้ย่างมากับที่ละ5,000กันเจ้าปีกายโอ้ยเขาหาบ่เงิน
<laughs>
แต่ผมมีมันผมไม่ได้ขายสองหมู่บัดนี้ บ้านผมมา แต่มันหน่อยๆนึงผมมาว่า
ครับ
ผมไปเกษียณหลาน
อ๋อครับ
หลานเกษียณ ผมไม่ไปมาเขาเลี้ยง เอาตีเด็ก
สวัสดีครับ วันนี้ผมเซลล์สนนะครับ ได้เดินทางมาส่งมอบรถตัก Lugong ที่อำเภอมัญจาคีรีนะครับ รุ่น LG 940 นะครับ พอดีเฮียเขาซื้อหลายคันนะครับ อันนี้เป็นคันที่2แล้วนะครับ เป็น LG 936L นะครับ คันต่อไปจะเป็นคันใหญ่กว่าเดิมนะครับ LG 940 ตอนนี้รอรถมาถึงนะครับผม ตอนนี้ก็ชมวิดีโอจากคันเดิมนะครับ LG 936 นะครับ รถตัก สายพันธุ์แก่งนะครับ แถวนี้ลานมันสำปะหลังนะครับ ก็ใช้กันเยอะนะครับ มันเยอะที่อำเภอมัญจาคีรี ครับ ทางลูกค้ากำลังเอามันมาส่งนะครับ รถตักก็ กวดลงจากรถนะครับ คนขับฝีมือเลยทีเดียวนะครับ คนขับขับรถเก่งนะครับ